สวัสดีแฟนคลับยาโลทุกคนเด้อจ้า เขียวหวานชาแนลก็อยากสิให้เบิ่งให้แย่งวิดีโอตาฮักตาฮักหวานหวานๆของธัญญ่าอาร์สยาม กับอาโลเด้อจ้า เชิญรับชมกันเลยจ้า
อันนี้ลิป เป็นเนื้อครีมเหรอ ถ้าเขาเอาลิปตัวเองแล้วมาบี้ รู้สึกไง
โกรธดิ
มีเขาที่เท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 ลงกันละคน เลยเอามาใส่คืนแบบเป็นลิปตั้งนั้น แล้วก็ทา ติดทนนานตลอดทั้งวันทั้งปี นี่น่าเหมาะกับสายฝอมาก follow
อโลชอบไหมแต่งลุคสายฝอ ถึงชอบไหม
แต่งยังไงก็เหมือนเดิมเลยเขาว่า
เอ้า
ไม่รู้ว่าแต่งไงมันเหมือนสายฝอไม่ฝอ มันก็เหมือนแต่งตาเพิ่มใช่ไหม แต่มันก็มีที่มีปากออกมาในหลายกว่าเดิม เยอะเหมือนทำให้เราปาก ใหญ่ขึ้น
มันเลิกสิใหญ่ไปแล้วได้ตอนนี้
คือตัวตลกเลยเนี่ย
ตอนนี้มันเลิกสิใหญ่ไปแล้วได้ตอนนี้
ให้เขาแต่งไงมามัน
เสร็จไปเสร็จมา
เอาเรื่องมา
ไม่สวยมากพี่แจ็คกี้มาดูนะ
เอายังไงมัน ยังไงก็ได้ล้างอยู่แล้ว ตัวไหน
ไม่เอา
เอายังไงก็ได้ล้างอยู่แล้ว
ไม่
มันจะทำให้มัน นี่คืออะไร ลิปเหมือนกันเหรอ ทำไมมันหอมอ่ะ
ไม่ชอบเหมือนเดิมนะดูสวยหวาน มันแล้วแต่คนชอบค่ะพี่ๆจริงๆ
แล้วแต่อารมณ์
หนูก็ได้หมด ได้หมดเลย ได้หมด feel สวยๆ ใหญ่กว่าเก่าแล้วถ้าไปถ้ามามันละเป็นใหญ่กว่าเก่า ต้องตบก่อน <laughs> ตัวเองมาดู มันใหญ่มากเลยตอนเนี้ย พี่ๆปากหนูใหญ่ไหม
ไหน ให้ซบจูดิ จูดีๆแบบจูแบบจูเลย
จูมันไม่รู้สึกใหญ่หรอกทำธรรมดานี่แหละมันรู้สึกใหญ่
เหรอ ไงนะ
ฮะ
มื้ออื่น
มือลองแต่งเอง เขาแต่งได้นะตัวเองจริงๆอ่ะ เขาแค่ถ่ายรูปไว้ และกรีดตาเจิดขึ้น เจิดขึ้นแล้วก็ดูองศาตาในการทะแยงลง พรุ่งนี้หนูจะลองแต่งเอง แต่คิ้วหนูจะออกโทนน้ำตาลกว่านี้ แก้มเนี่ยหนูต้องไปซื้อสีแก้ม ต้องไปซื้อสีตัวนี้ สี shading ที่หนูไม่มี
จริง
นะ เนี่ยหนูต้องไปซื้ออันนี้ เห็นปะ ตรงนี้กับคอนซีลเลอร์ที่หนูไม่มีแค่นั้นเลย ทุกคน เหมือนมิสแกรน จะเป็นว่าแล้วตอนนี้